เขาล้มเองตกต้อก็กแค่ท้องอนก่อนแค้กบวชทีงก่อน Before before the accident what happened Where did you go What did you do What did you do What thing เอ่อหมอหมอเขาดึงยาชาหมอเขาดึงยาชาไปไปเหีนนบาดเบไปดที่ลมเป็นอะไรมี่พ่บเ่า้ โอเวอร์กริดโฟร์ไรท์เบอร์ที่ข้องของไฮไลน์ครับข้างบนโลกอ๋ออยู่ที่บนโลกครับตกอะไรอ่ะตกอะไรชื่อของคอนโดทรีโบจีทรีโบมีทรีโบมีแล้ว where about inside the คอนโดหรือ outside the คอนโด Inside อ๋อข้างในคอนโดข้างในเด็กบันไดที่น่ารักติดกันติดกันก็คือก็คือ เขาดื่มเบียร์เนาะแล้วก็มีอาการเอาวสับนะแล้วก็วื่นหงรบเองครับยืนยันว่าไม่ได้มีใครไม่ได้มีการทำร้ายหรือคุณยุกี้หันแต่ต้นเชื่อชูอัลฟิเซอร์แต่นอกประเทศเขาดื่มหันรู้ส่วนน้อยเปอร์เซ็นต์อ่านคำพูดสิครับแล้วก็แค่ทำหนุ่มยังบ่นเลย So no d e do you have any s a l e